อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ค่ะคาบนี้นะคะก็เป็นคาบวิชาภาษาอาหรับนะคะของนักเรียนชั้นป.3 นะคะ ในวันนี้นะคะคุณครูก็จะมาทบทวนเรื่องของฮุรูฟญัรนะคะแล้วก็เฉลยในแบบฝึกหัดที่2ที่ฝากไว้นะคะ ก่อนเริ่มเรียนนะคะเรามาอ่านดุอาไปพร้อมกันนะคะบิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมร็อบบิชเราะห์ลีศอดรีวะยัสซิรลีอัมรีวะฮลุลอุกดะตัมมิลลิซานียัฟกะฮูกอลี ร็อบบิซิดานีอิลมาวัรซุกนีฟะฮมาร็อบบิซิดานีอิลมาวัรซุกนีฟะฮมาร็อบบิซิดานีอิลมาวัรซุกนีฟะฮมาอามีน นะคะวันนี้เราจะมาทบทวนในส่วนของฮุรูฟญัรนะคะหรือถ้าในภาษาไทยก็เหมือนกับคำบุพบทนะคะ ฮุรูฟนะคะเนี่ยฮุรูฟมาจากคำว่าฮารฟุนนะคะฮารฟุนก็คือหนึ่งคำหรือหนึ่งอักษรนะคะส่วนฮุรูฟก็คือหลายคำนะคะเพราะฉะนั้นแสดงว่าฮุรูฟญัรเนี่ยจะต้องมีหลายคำแน่เลยนะคะและญัรนะคะก็คือ การที่อยู่ในสภาพที่ใส่สระกัสรอนะคะฮุรูฟญัรจึงหมายถึงคำต่างๆที่เมื่อคำคำนั้นเนี่ยมานำหน้าคำอื่นๆนะคะคำที่ตามหลังจากมันนะคะจะต้องใส่เป็นสระกัสรอ หากว่ามันมีอลิฟลาม และจะต้องใส่เป็นสระกัสรอตัยหากว่ามันไม่มีอลิฟลาม อีกครั้งนะคะฮุรูฟญัรก็คือคำต่างๆที่เมื่อมันมานำหน้าคำคำหนึ่งคำที่ตามหลังจากมันนะคะจะต้องใส่เป็นสระกัสรอเมื่อคำที่อยู่ข้างหลังมีอลิฟลามและจะต้องใส่เป็นสระกัสรอตัยเมื่อคำที่อยู่ข้างหลังไม่มีอลิฟลามนะคะ เดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างกันนะคะซึ่งฮุรูฟญัรนะคะฮุรูฟคือหลายคำนะคะเพราะฉะนั้นฮุรูฟญัรเนี่ยจะมีมากมายหลายคำเลยนะคะ ซึ่งนะคะในแต่ละประโยคนะคะที่ว่ามีฮุรูฟญัรอยู่นะคะคำที่อยู่หลังจากมันเนี่ยจะใส่เป็นกัสรอหรือกัสรอไตซึ่งคุณครูบอกไปแล้วว่าเราเรียนเบื้องต้นกันเนี่ย4คำด้วยกันนะคะก็คือฟีกับอาลาที่เราเรียนไปแล้วนะคะ ฟีแปลว่าในใช่ไหมคะอาลาแปลว่าบนนะคะฟีในอาลาบนนะคะ ที่เราเรียนกันแล้วนะคะ ทีนี้นะคะเดี๋ยวครูจะยกตัวอย่างให้ฟังนะคะ อาลา ฟีในอาลาบนนะคะยกตัวอย่างคำว่าอะไรดี คำว่าอัลมัสยิดละกันนะคะ มัสยิดนะคะอัลมัสยิดุก็คือมัสยิดนั่นเองนะคะ อัลมัสยิ ดุนะคะก็คือถ้ามาคำธรรมดาทั่วไปไม่ได้มีอะไรมาด้วยเนี่ยมันก็จะใส่เป็นสระดอมมาไตนะคะส่วนหากว่ามีฮารฟูจาร์หรือฮุรูฟจาร์หรือคำ ว่าฟีอาลามานำหน้าคำเหล่านี้นะคะคำศัพท์อื่นๆเนี่ยหากว่ามีฟีหรืออาลามานำหน้าคำศัพท์อื่นๆเนี่ยคำที่อยู่หลังจากมันนะคะจะต้องใส่เป็นสระ กัสรอเมื่อคำคำนั้นมีอาลิฟลามแบบนี้นะคะจากอัลมัสยิดูใส่ฟีก็เป็นฟิลมัสยิดีนะคะฟาอัลมัสยิดูเป็นฟิลมัสยิดีนะคะ จากมัสยิดหลังหนึ่งนะคะก็เป็นในมัสยิดนะคะต่อมานะคะยกตัวอย่างแบบไม่มีอลิฟลามบ้างนะคะอย่างเช่นคำว่า อะไรดีลูก อย่างเช่นนะคะคำว่ามักตับ มักตับที่แปลว่าโต๊ะนะคะมักตะบุนนะคะ อย่างเช่นมัก ตะ บุนนะคะ แล้วเมื่อนำ อาลาหรือฮุรูฟญัรมาใส่ข้างหน้าคำว่ามักตับนะคะ คำที่อยู่หลังจากมันนั้นจะต้องใส่เป็นกัสรอไตน์หากว่าคำคำนั้นไม่มีอาลิฟลามแบบนี้เป็นต้นนะคะจากมักตะบุนเป็นอาลามักตะบิน จากมักตะบุนเป็นอาลามักตะบินนะคะแปลว่าบนโต๊ะนะคะบนโต๊ะ สรุปอีกครั้งนะคะว่าคำที่ตกหลังจากฮุรูฟญัรนะคะ อย่างเช่นคำว่าฟีกับอาลาคำที่ตกหลังจากมันอยู่หลังมันนะคะจะต้องใส่สระกัสรอหรือกัสรอไตนจะใส่สระกัสรอเมื่อคำคำนั้นมีอาลิฟลามปรากฏอยู่และจะใส่สระกัสรอไตเมื่อคำคำนั้นไม่มีอาลิฟลามนะคะ ทีนี้นะคะเดี๋ยวคุณครูจะไปเฉลยในส่วนของแบบฝึกหัดที่ฝากไว้นะคะซึ่ง นักเรียนได้ทำไปแล้วนะคะเดี๋ยวครูจะตรวจนะคะในหนังสือที่นักเรียนได้ส่งมานะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะอิกเราะวักตุบมะอาฎอบติอวาคิริลกะลิมาตนะคะจงอ่านแล้วก็จงเขียนพร้อมกับใส่สระท้ายของแต่ละคำด้วยนะคะซึ่งมีทั้งหมด14คำด้วยกันนะคะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14นะคะมี14คำด้วยกันนะคะเดี๋ยวเราใส่ไปพร้อมกันเลยนะคะนักเรียนช่วยครูใส่ด้วยนะคะคำแรกเลยนะคะไม่ได้มีอาลิฟไม่ได้มีฮัรฟูญัรปรากฏอยู่เลยแต่มีอาลิฟลามนะคะถ้ามาแบบทั่วไปธรรมดาแบบนี้ก็ใส่เป็นดอมมะได้เลยนะคะอัลมาดรอซะตุ อัลมาดรอซะตุนะคะแปลว่าโรงเรียนนั่นเองนะคะ ประโยคต่อไปนะคะมีคำว่าฟีปรากฏอยู่เลยนะคะแล้วก็เป็นคำเดิมก็คืออัลมาดรอซะนะคะแต่ฟีเป็นฮุรูฟญัรนะคะเป็นฮารฟูญัรเมื่อฮุรูฟญัรนำหน้าคำใดคำข้างหลังต้องใส่เป็นกัสรอเมื่อมันมีอาลิฟลามนะคะก็จะได้เป็นฟิลมาดรอซะติฟิลมาดรอซะติ นะคะ ต่อไปนะคะมีฮุรูฟญัรปรากฏอยู่คือคำว่าฟีนะคะเมื่อฮุรูฟญัรนำหน้าคำหนึ่งคำใดแล้วคำคำนั้นมีอาลิฟลามคำที่ตกหลังจากมันจะต้องใส่เป็นกัสรอนะคะก็จะได้เป็นฟิลไบติ ฟิลไบติ นะคะ ต่อไปนะคะไม่ได้มีฮารฟูญัรปรากฏอยู่แต่มีอาลิฟลามเราก็ใส่เป็นดอมมาได้เลยนะคะก็จะได้คำว่าอัลไบตุ อัลไบตุที่แปลว่าบ้านนะคะ ต่อไปนะคะคำต่อมาไม่ได้มีคำต่อมานะคะไม่ได้มีฮัรฟูญัรปรากฏอยู่นะคะแต่มีอาลิฟลามเราก็ใส่เป็นดอมมาได้เลยนะคะอัลกุรฟะตุอัลกุรฟะตุนะคะแปลว่าห้องนะคะ และคำต่อมาไม่ได้มีฮัรฟูญัรปรากฏอยู่เลยแต่มีอาลิฟลามเช่นกันนะคะเพราะ คำต่อมานะคะไม่ได้มีฮัรฟูญัรปรากฏอยู่นะคะแต่ว่ามีอาลิฟลามเพราะฉะนั้นใส่เป็นดอมมาได้เลยนะคะอัลฮัมมามุอัลฮัมมามุนะคะแปลว่าห้องอาบน้ำนั่นเองนะคะ ต่อไปนะคะเป็นฮัมมาเหมือนกันเลยแต่มีฮัรฟูญัรด้วยนะคะเพราะฉะนั้นเมื่อฮัรฟูญัรนำหน้าคำหนึ่งคำใดคำที่ตกหลังจากมันต้องใส่เป็นกัสรอเมื่อคำคำนั้นมีอาลิฟลามปรากฏอยู่นะคะจะได้คำว่าฟิลบะฟิลฮัมมามิ ฟิลฮัมมามินะคะ คำต่อมานะคะมัตบัคนะคะมีฮุรูฟญัรฟีปรากฏอยู่นะคะแล้วมีอัลิฟลามที่มัตบัคด้วยนะคะเพราะฉะนั้นเมื่อฮุรูฟญัรหรือฟีนำหน้าคำหนึ่งคำใดคำคำนั้นจะต้องใส่เป็นกัสรอเมื่อมันมีอัลิฟลามปรากฏอยู่ในคำนะคะ ก็จะได้คำว่าฟิลมาตบาคีฟิลมาตบาคี และต่อไปนะคะไม่ได้มีฮาร์ฟุญัรปรากฏอยู่เลยนะคะแต่มีอัลิฟลามเราก็ใส่เป็นดอมมาได้เลยนะคะได้คำว่าอัลมักตาบูอัลมักตาบูนะคะ และต่อไปนะคะมีฮาร์ฟุญัรแล้วก็เป็นคำว่ามักตับเหมือนกันเลยนะคะแล้วคำว่ามักตับก็มีอัลิฟลามด้วยนะคะเพราะฉะนั้นเมื่อมันมีฮุรุฟญัรเข้ามาในคำนะคะแล้วฮุรุฟญัรนำหน้าคำของมันที่มันมีอัลิฟลามนะคะคำคำนั้นต้องใส่เป็นกัสรอจะได้คำว่าอาลัลมักตะบีอาลัลมักตะบีนะคะแปลว่าบนโต๊ะนะคะบนโต๊ะ ต่อไปนะคะกุรซีมีอาลาฮารฟุญัรนำหน้านะคะเมื่อฮารฟุญัรนำหน้าคำหนึ่งคำใดคำนั้นต้องใส่เป็นกัสรอเมื่อมันมีอาลิฟเมื่อมันมีอาลิฟลามนะคะจะได้อาลัลกุรซียีอาลัลกุรซียีนะคะ ต่อไปนะคะสามคำสุดท้ายแล้วนะคะต่อไปอัสซารีจุดๆไม่มีฮุรุฟญัรอยู่ข้างหน้านะคะเพราะฉะนั้นเราก็ใส่สระอะไรได้เลยคะ สระบอมมะนะคะก็จะได้คำว่าอัสซารีรุอัสซารีรุนะคะแปลว่าเตียงนะคะ คำต่อไปนะคะมีฮารฟุญัรอาลายูแปลว่าบน เพราะฉะนั้นคำที่ตกหลังจากฮารฟุญัรต้องเป็นสระกัสรอเมื่อคำคำนั้นมีอาลิฟลามนะคะก็จะได้เป็นอาลัลมักตะบีอาลัลมักตะ ขอมาอัฟค่ะอาลัลกิตาบีอาลัลกิตาบีนะคะ ต่อไปนะคะคำว่าฟีอยู่มีอยู่ในประโยคนี้นะคะในคำคำนี้เพราะฉะนั้นเมื่อฟีเป็นฮุรุฟญัร แล้วมีฮุรุฟญัรนะคะเมื่อมีฮุรุฟญัรปรากฏอยู่คำที่ตกหลังจากมันต้องใส่เป็นกัสรอเมื่อมันมีอัลิฟลามนะคะก็จะได้คำว่าฟิลมัสญิดีฟิลมัสญิดีนะคะ ทีนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาอ่านกันนะคะ เราก็ใส่สระกันเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาอ่านกัน อันแรกเลยนะคะ อัลมาดรอซะตุ ฟิลมาดรอซะติ ฟิลบัยติ อัลบัยตุ อัลกุรฟะตุ อัลฮัมมามุ ฟิลฮัมมามิ ฟิลมัตบะคี อัลมักตะบุ อะลัลมักตะบิ อะลัลกุรซียี อัสซะรีรุ อะลัลกิตาบิ ฟิลมัสยิดิ นะคะ นี่ก็เป็นแบบฝึกหัดที่เราได้ทำไปนะคะ ที่ครูฝากไว้เมื่อคาบที่แล้วนะคะ ซึ่งนะคะเราสามารถนำคำเหล่านี้เนี่ยมาแต่งประโยคได้เลยนะคะ อย่างเช่นเราจะบอกว่าฟุรซานอยู่ใน ห้องครัวนะคะ ก็สามารถพูดได้ว่าฟุรซานฟิลมัตบัค ฟุรซานฟิลมัตบัคนะคะ หรือถ้าเราอยากจะบอกว่ามุนา อยู่ใน ไหนดี มุนาอยู่ในบ้านนะคะ ก็พูดว่ามุนาฟิลบัยตีมุนาฟิลบัยตีนะคะ หรือถ้าเราอยากจะบอกว่าปากกาเนี่ยมันวางอยู่บนโต๊ะเราก็พูดได้นะคะ ปากกาภาษาอาหรับคือ กอลามุนใช่ไหมคะ เราก็พูดได้เลยว่าอัลกอลามุอะลัลมักตะบิ อัลกอลามุอะลัลมักตะบินะคะ หรือถ้าเราอยากจะบอกว่าอบูบักรเนี่ยนั่งอยู่บนเก้าอี้นะคะ เราก็พูดได้นะคะ โดยใส่คำกริยาเข้ามานะคะ ซึ่งคำกริยาคำว่านั่งก็คือจาลาซานะคะ เราก็ใส่ว่าจาลาซาอบูบักรอะลัลกุรซียีนะคะ จาลาซาอบูบักรอะลัลกุรซียีนะคะ หรือถ้าเอาเป็นผู้หญิงบางเช่นจาลาซัตนูรฟารีอะอะลัลกุรซียี จาลาซัตนูรฟารีอะอะลัลกุรซียีอย่างนี้เป็นต้นนะคะ ซึ่งคาบนี้นะคะครูก็ไม่ได้มีการบ้านนะคะ เพราะว่าหนังสือของนักเรียนเนี่ยอยู่ที่โรงเรียนนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะคาบนี้เราแค่ทบทวนกันในเรื่องของฮุรูฟญัรนะคะ แล้วก็คุณครูยกตัวอย่างในการแต่งประโยคง่ายๆให้นักเรียนฟังนะคะ ซึ่งเดี๋ยวอาทิตย์หน้านะคะ เราจะเรียนกันในหน้าที่ 28 นะคะ ในส่วนของบาทที่คุณครูบอกว่าจะมาเรียนในอาทิตย์นี้ แต่เนื่องจากว่าอาทิตย์นี้เราไม่มีหนังสือนะคะ ก็เป็นอาทิตย์หน้าแทนนะคะ แล้วก็จะมีตอบคำถามในแบบฝึกหัดที่ 1 ด้วยนะคะวันนี้ครูก็ฝากให้นักเรียนนะคะ ดูคลิปทบทวนนะคะฮุรุฟญัรด้วยนะคะ คาบนี้ไม่มีการบ้านนะคะ เจอกันใหม่ในคาบหน้านะคะ อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ค่ะ